สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะ
สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะกวางค่ะ
วิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์วิธีการคิดขั้นคู่ยากๆแบบง่ายๆกันค่ะ
ค่ะ ง่ายๆกันเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งนะคะโจทย์ที่พวกเราเนี่ยพูดถึงเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ก็คือจะเป็นโจทย์ที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ หรือแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยบางทีถ้าเราอ่ะไม่รู้วิธีคิดอ่ะก็อาจจะทำให้เราแบบเฮ้ยงงว่าแบบ
อืม เออมันยากนะ
ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวิธีการคิดแบบง่ายๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ความรู้ใหม่อะไรใช่ไหมคะวิว
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าของเราที่
อืม อืม
เกี่ยวกับขั้นคู่นะคะเราก็ใส่ไว้ใน
ขั้นคู่
link ด้านล่างเอาไว้ให้ด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งวิธีที่เราจะใช้นะคะ เราก็จะ ใช้วิธีการเนี่ยทดโน้ตในขั้นคู่นะคะ
อืม ค่ะ
จากโจทย์ที่เรามีเนี่ยนะคะ ทดขึ้นหรือว่าลงนะคะ ไปอยู่ในคีย์ที่ใกล้เคียงกันที่คิดง่ายที่สุดนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะใช้ major key นะคะเป็นตัวที่มาคิดนั่นเองนะคะ
อืม
เราก็จะอิงจาก major scale เหมือนเดิมที่เคยพูดไว้ในคลิปก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูโจทย์แรกของเรานะคะ โจทย์แรกของเราเนี่ยก็จะมี E sharp กับ G double sharp ค่ะ
เอ้ยฟังดูยากใช่ไหม
ฟังดูยากมากคิดยังไงคะเนี่ย
คิดยังไงนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันค่ะ
ค่ะ โจทย์ข้อแรกของเรานะคะก็คือตัว E sharp กับ G double sharp ค่ะ เราก็จะเลือกคีย์ที่ใช้นะคะจากโน้ตตัวล่างค่ะ ซึ่งเป็นตัว E sharp นะคะ เราก็จะเลือกคีย์ E major มาหากันนะคะ เพราะว่ามันใกล้เคียงกันที่สุด ซึ่งตัว E ต่างจากตัว E sharp เนี่ยครึ่งเสียงค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราจะลดทั้งตัวบนและตัวล่างจากโจทย์ลงครึ่งเสียงนะคะ เราก็จะได้เป็น E กับ G sharp ค่ะ เราก็จะได้เป็นขั้นคู่ major third นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะกวาง
ใช่แล้วค่ะวิว ก็คือจริงๆเนี่ยวิธีก็ไม่ได้ต่างจากวิธีเดิมที่เราเคยแชร์กันไปเลยนะคะเนี่ย
อืม อืม ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงใช้วิธีคิดแบบนี้ได้อะคะวิว
ทำไมถึงใช้วิธีการทดเสียงได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาที่เราขยับเนี่ยค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะขยับ2โน้ตเนี่ย ลงหรือขึ้นเท่าๆกันค่ะ เราจะไม่ใช่เราจะไม่เปลี่ยนแปลง
เท่าๆกัน
ความกว้างของขั้นคู่
ก็คือไม่ได้ขยับตัวเดียวแล้วเขากว้างขึ้นหรือว่าแคบลง
ใช่ไม่ได้ อย่างนั้นก็จะทำโจทย์ผิดนะคะ
ก็จะทำให้ผิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกทิปหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาที่เราเนี่ยจะทดไอ้เจ้าขั้นคู่เนี่ย
อืม
เราจะเลือกคีย์ที่มันใกล้เคียงกัน โดยที่เราจะไม่เปลี่ยนชื่อโน้ต
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นข้อเมื่อกี้เนี่ยเป็น E sharp
อืม อืม
เราก็จะไม่เปลี่ยนไปเป็น F หรือว่าไปเป็นโน้ตตัวอื่น
อ่า
เพราะว่า
ใช่
เราอย่าลืมว่าเราจะต้องปรับโน้ตทั้งสองตัว มันอาจจะทำให้เรางงได้
อืม
แล้วก็
ใช่
ทำให้แบบมันยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกคีย์ที่ชื่อเดียวกันที่มันมีอยู่ที่มันง่ายกว่านะคะ
<chuckles>
ก็คือเป็น E นั่นเองนะคะ จากในข้อเมื่อกี้ค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองอีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ
รออีกสักข้อนึงค่ะ
เดี๋ยวลองทำด้วยกันค่ะ
ค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าในโจทย์เนี่ยโน้ตตัวล่างเนี่ยจะเป็น D double flat นะคะแล้วก็โน้ตตัวบนเนี่ยก็จะเป็น B flat ค่ะทีนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็จะใช้ตัวล่างเนี่ยมาเป็นตัวที่หา key major ของเรานะคะทีนี้ตัว คีย์ D major เนี่ยก็น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วก็หาง่ายที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าใครถนัดหรือว่าจะคิดจาก D flat major เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเราขอเลือกเป็น D major ก็แล้วกันนะคะ คราวนี้นะคะตัว D double flat กับตัว D นะคะจะต่างกัน1เสียงค่ะคือตัว D เนี่ยสูงกว่าตัว D double flat เนี่ย1เสียงหรือว่า2 semitone นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องปรับโน้ตในโจทย์ของเรานะคะทั้ง2ตัวเนี่ยให้สูงขึ้น2 semitone หรือว่า1เสียงนั่นเองนะคะโน้ตใหม่ที่ได้นะคะก็จะเป็น D กับ B sharp ค่ะ พอเราได้คู่นี้มาปุ๊บเราก็มาลองคิดจาก D major scale ค่ะซึ่ง D กับ B natural เนี่ยเราจะได้ major 6 แต่ว่า ในตรงเนี้ยเรามี D กับ B sharp ก็จะห่างกันขึ้นไปอีกครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น augmented 6 นั่นเองนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างอันที่2นะคะก็หวังว่าจะเข้าใจวิธีทำกันมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่าวิธีที่พวกเราใช้เนี่ยเราจะอิงจาก
กันมากขึ้น
major scale
Major Scale
เอา major scale เนี่ยมาคิดแล้วก็ เอามาคำนวณว่าเอ๊ะเป็น major หรือ perfect เป็น minor หรือว่าเป็นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นวิธีที่พวกเราถนัดนะคะถ้าเกิดว่าใครมีวิธีที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วเนี่ย
อืม ขนาดกัน
ก็ใช้วิธีที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะ
ค่ะโอเคค่ะคราวนี้เราจะเจอโจทย์อีกแบบหนึ่งนะคะที่มีคนถามเข้ามาเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
คือโจทย์แบบนี้ก็จะเขาจะไม่ได้ให้โน้ตมา2ตัวคู่กันเขาจะให้
เหมือนจะไม่ได้มาทั้งคู่
ใช่เขาจะให้มาแค่ตัวเดียวแล้วก็ บอกโจทย์มาว่าอยากได้เป็นแบบไหนอยากได้คู่อะไรแล้วเราก็ต้องหาอันนั้น
อยากได้คู่อะไร ใช่ ใช่ค่ะซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็จะให้เราอะใส่โน้ตตัวบนก็มีหรือว่าตัวล่างก็มีนะคะ
ตัวล่างก็มีค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์ประเภทนี้ด้วยกันคือจริงๆวิธีคิดก็จะคล้ายๆกับอันที่แล้วแต่ว่า
ค่ะ ใช่
มีอะไรที่ต้องทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ
ใช่ก็คือเหมือนเป็นการ double check แบบคำตอบของเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวลองมาทำด้วยกันนะคะเดี๋ยวโจทย์แรกเนี่ยเราจะเริ่มจาก A double sharp ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือ A double sharp นะคะแล้วก็ในโจทย์เนี่ยก็บอกว่าให้เขียนโน้ตที่สูงกว่านะคะเพื่อให้เป็น perfect fourth ค่ะ
ยากไหม
ตัวอย่างนี้นะคะ โจทย์ก็จะให้ A double sharp มาค่ะ ซึ่งเราก็จะต้องหาโน้ตตัวที่สูงกว่าเพื่อจะทำให้เป็นคู่ perfect fourth ค่ะ ซึ่งวิธีทำก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับที่บอกไปก่อนหน้านี้ แต่ส่วนใหญ่ที่มักจะผิดกันก็คือ พอได้คำตอบแล้วจะลืมทดโน้ตกลับไปให้ตรงโจทย์ ก็อย่าลืมทำตรงนี้กันนะคะ
ค่ะจากโจทย์นะคะที่เป็น A double sharp ค่ะ เราก็จะเลือกคีย์ A major เข้ามาช่วยนะคะ เพราะว่า เป็นตัวที่ใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ ทีนี้ค่ะ A double sharp กับ A นะคะ จะห่างกัน 1 เสียงหรือว่า2 เซมิโทน โดยที่ A เนี่ยเสียงต่ำกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทดเสียงลงมา 1 เสียงหรือว่า2 เซมิโทนเป็น A ก่อนค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องมาคิดโน้ตที่สูงกว่าใช่ไหมคะ ที่เป็น perfect fourth ค่ะ เราก็ดูจากสเกล A major นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว D นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว A กับตัว D นะคะ เราก็จะได้เป็น perfect fourth แล้วค่ะ แต่ทีนี้ค่ะขั้นตอนที่เราห้ามลืมนะคะว่าโจทย์ของเราเนี่ยเป็น A double sharp ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทดโน้ตตัวบนที่เราได้มาเนี่ยกลับขึ้นไปอีก 1 เสียง หรือว่า2 เซมิโทนด้วยค่ะ เป็น A double sharp แล้วก็ D double sharp ถึงจะได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ หลายๆครั้งนะคะ บางทีเราลืมขั้นตอนนี้ แล้วก็ตอบ D ไปเลยเนี่ย เราก็จะได้คำตอบที่ผิดนั่นเองนะคะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ทำโน้ตตัวบนกันไปแล้วใช่ไหมคะกวาง
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทดโน้ตที่เป็นคำตอบของเรานะคะ
อ่าใช่
กลับขึ้นไปให้ตรงกับโจทย์ด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะ
ค่ะ ก็คือฟาวเลยผิดเลยนะ
เหมือนอุตส่าห์ทำมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าคำตอบผิดไปนะคะ
ใช่ ค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ ตัวอย่างอันถัดมาเนี่ย เราจะลองโจทย์ที่แบบให้โน้ตตัวบนมานะคะ
บน
แล้วก็ให้หาโน้ตที่อยู่ข้างล่างนะคะ วิธีเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะเหมือนเขาเรียกไงต่างกันนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะต้องหาโน้ตตัวล่างแล้วต้องคิดขั้นคู่ของอันนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งโจทย์ตัวนี้นะคะที่เราหยิบมาก็คือจะเป็นโน้ต C sharp นะคะ แล้วโจทย์เนี่ยก็คือบอกว่าให้เขียนโน้ตตัวล่างนะคะ หรือโน้ตที่ต่ำกว่าเนี่ยเพื่อทำให้เป็นคู่ minor third นั่นเองค่ะ
ลองไปทำดูกันค่ะ ค่ะโจทย์ข้อนี้นะคะก็คือให้ C sharp มาแล้วก็ให้เขียนโน้ตที่ต่ำกว่าตัว C sharp นะคะ ให้เป็นคู่ minor third ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็นับลงมาให้เป็นคู่ 3 ก่อน โดยที่ยังไม่ต้องสนใจชนิดของขั้นคู่นะคะ เราก็จะได้เป็น A กับ C sharp นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราก็คิดจากคีย์ A major ได้เลย ก็จะได้เป็นคู่ major third ใช่ไหมคะ A กับ C sharp ก็จะเป็น major third ค่ะ แต่ว่าเราต้องการ minor third นะคะ แล้วเราก็ปรับตัวบนไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องทำตัวล่างให้แคบลงนะคะ โดยการที่ยกตัว A ขึ้นครึ่งเสียง เราก็จะได้เป็น A sharp กับ C sharp นั่นเองค่ะ เราก็จะได้คำตอบเป็นคู่ minor third แล้ว ต่อไปเป็นช่วง
10 second quiz โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูควิสกันนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่า 10 วิเนี่ย เราก็คือกลัวคิดว่านานเกินไป
อาจจะระทึกไปนิดนึงกับ
จะระทึกไปนิดนึง แล้วก็ถ้าใครเนี่ยคิดไม่ทันนะคะ ก็สามารถกดพอร์ตไว้คิดได้นะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 นะคะ ก็จะมีตัว F flat กับตัว G ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เลือก F major จากตัวล่างใช่ไหมคะ ตัว F เนี่ยก็สูงกว่า F flat ครึ่งเสียงค่ะ เราก็เลยต้องปรับโน้ตทั้ง2ตัวขึ้นครึ่งเสียง เราก็จะได้เป็นโน้ตตัว F กับตัว G sharp นั่นเองค่ะ F major นะคะ F กับ G ก็จะเป็น major second ค่ะ ส่วน F กับ G sharp เนี่ยก็จะได้เป็น augmented second ฉะนั้นเนี่ยคู่นี้นะคะ F flat กับ G ก็จะได้เป็น augmented second นั่นเองค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับโจทย์ข้อที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อ2กันเลยค่ะ โจทย์ข้อที่2นะคะก็จะให้โน้ต C double sharp มาค่ะ แล้วก็ให้เราเขียนโน้ตตัวบนนะคะ หรือเขียนโน้ตที่สูงกว่าค่ะ ให้เป็นขั้นคู่ diminished 7 ค่ะ ค่ะโจทย์ข้อ2นะคะเราจะเห็นว่ามี C double sharp อยู่ที่โจทย์นะคะ แล้วก็โจทย์บอกว่าให้เขียนโน้ตตัวบนนะคะ หรือให้เขียนโน้ตที่สูงกว่าค่ะ ให้เป็นคู่ diminish 7 ค่ะ ทีนี้นะคะเราเห็นในโจทย์เนี่ยเป็น C double sharp เราก็เลือก key C major เข้ามานะคะ เพราะว่าก็จะง่ายกับการคิดของเราค่ะ ทีนี้นะคะตัว C เนี่ยก็จะต่ำกว่า C sharp 1 เสียงนะคะ หรือว่า2 เซมิโทนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปรับนะคะโน้ตเนี่ยลงมา2 เซมิโทนจาก C sharp เป็น C ค่ะ คราวนี้พอเป็น C major ก็คิดง่ายแล้วใช่ไหมคะ ใน key C major นะคะตัว C กับตัว B นะคะ ก็จะได้เป็นขั้นคู่ major 7 ค่ะ แต่ทีนี้ในโจทย์เนี่ยอยากได้ diminished 7 นะคะ เราก็เลยต้องลดตัวบนเนี่ยลงมาอีก 1 เสียงค่ะ เพื่อทำให้ขั้นคู่แคบลงนะคะ กลายเป็น B double flat ค่ะ ทีนี้ขั้นคู่ที่เราได้มานะคะ ในคำตอบก็จะเป็น C กับ B double flat ค่ะ ก็จะเป็น diminished 7 ค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เพราะว่าในโจทย์ของเราเนี่ยเขาให้ C double sharp มาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทดเสียงนะคะ ขั้นคู่ที่เราได้มาเมื่อกี้เนี้ยกลับขึ้นไปอีก 1 เสียงหรือว่า2 เซมิโทนค่ะ ได้เป็น
C double sharp และ B natural ค่ะ
มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมีโน้ตตัว G flat มาให้นะคะ แล้วก็อยากจะให้หาโน้ตตัวล่างเพื่อเขียนให้เป็นคู่ perfect fifth ค่ะเฉลยข้อนี้นะคะ เราก็จะนับลงมาจากตัว G flat นะคะ ให้เป็นคู่ 5 ก่อน เราก็จะได้ตัว C กับ G flat นั่นเองค่ะค่ะ เราก็จะคิดจากโน้ตตัว C ขึ้นไปนะคะ C ไป G เนี่ย C กับ G เนี่ยก็จะเป็น perfect fifth ค่ะ แต่ว่าโจทย์เป็น G flat นะคะ มันก็จะเป็น diminished fifth ก็ยังไม่ใช่ตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ แล้วเราก็ปรับโน้ตตัวบนไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องปรับตัวล่างลงครึ่งเสียงเพื่อให้ขั้นคู่เนี่ยกว้างขึ้นนะคะ เราก็จะได้เป็น C flat กับ G flat นะคะ ก็จะได้ perfect fifth ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ
โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ วิธีการทำขั้นคู่ยากๆแบบง่ายๆนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
ง่ายไหมคะ
ก็ง่ายนะจริงๆอ่ะพอฝึกบ่อยๆอ่ะมันก็จะเหมือนเราก็จะคิดเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ง่ายนะคะ ใช่ใช่ค่ะจริงๆอันนี้ก็เป็น EP พิเศษที่เราทำขึ้นมา เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
วิธีการทำขั้นคู่พวกแบบเหล่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณครูท่านไหนนะคะ รู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะ อยากเอาไปสอนนักเรียนนะคะ ก็สามารถเปิด YouTube ของพวกเราให้นักเรียนดูได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดเนี่ยไว้ใน link ด้านล่างนะคะ ก็สามารถกดไปดาวน์โหลดทำกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคลิปมีประโยชน์ นึกถึงใครอยากส่งให้ใครก็สามารถแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนมา Subscribe YouTube ของเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 23
23
ของเรานะคะ
ค่ะ
งั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ